มื้อนี้มาพบปะกันครับ เฮาสิเฮ็ดกันไก่กินเนาะครับ มาเบิ่งเลย เมนูว่ามีหยังแหน่ครับ เครื่องเทศนะครับ ก็สิมีตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดง กระเทียมครับ ล้างแล้วแล้วก็นำลงเครื่องปั่นเลยครับผม บัดทีนี้เฮาก็มาหั่นตะไคร้เป็นแว่น หั่นแว่นน้อยๆ เพื่อสิปั่นให้มันละเอียดเนาะครับเนาะ มาเบิ่งต่อไป เฮาก็สิมาหั่นกระเทียม หอมแดง ให้มันเป็นฝอยน้อยๆ แล้วเอาใบมันออก บัดทีนี้เฮาล้างแล้วแล้ว เฮาก็สิมาปั่นให้มันละเอียดเนาะครับเนาะ บัดนี้ ปั่นละเอียดแล้วแล้ว พอมันละเอียดแล้ว บาดนี้เฮาก็สิมาหั่นไก่ครับ บั้งไก่นี่ให้มันสุกนี่ทุกอณูเลยของมันเลย เอา ไผมักชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ก็แล้วแต่สิหั่นเนาะครับเนาะ บัดทีนี้เฮาก็สิมาตั้งกระทะเด้อครับ บาดนี้ ใส่น้ำมันเข้าไปจักหน่อย บัดทีนี้เฮาก็เทเครื่องเทศเฮาที่เฮาปั่นไว้ลง เฮาก็คั่วจักหน่อยให้มันหอมครับบัดนี้ ใส่พริกแกงเข้าไปตามใจชอบครับ ไผสิมักใส่หลาย มักเผ็ดก็แล้วแต่ครับ ใส่ไป พอคั่วเครื่องได้ที่ก็ใส่ไก่ลงไปครับบาดนี้ เอา จักหน่อยก็ถ้ามันสุกครับ มื้อนี้ก็ลืมถ่ายเครื่องปรุงให้เบิ่งเด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมสิลงไว้ท้ายคลิปเด้อว่าใส่อิหยังแหน่ มื้อนี้ผมก็สิขอไปโซ้ยกับข้าวก่อนนะครับเด้อ บ๊ายบาย พ้อกันใหม่ครับ มื้ออื่นเมนูอิหยังก็ติดตามเบิ่งเด้อครับเด้อ